สวัสดีค่ะ ยายใบตองคนสวยมาแล้ว สวยมากเลยใบตอง หน้าตาสะอาดสะอ้านนะคะใบตอง อันนี้คนสวยอีกคนหนึ่ง ฟ้าใสนะคะ ฟ้าใส น้องน่ารักมากเลย FC ถึงฟ้าใสนะคะ หนูมาแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ หนูฟ้าใสมาแล้วค่ะ ฟ้าใสคนสวยของเรานะคะ สามสี สามสีเดินวน <laughs> วนแม่ เดินวนแม่ วนใหญ่ วนใหญ่ เห็นแม่มาก็เดินเข้ามาดีใจกัน ตามแม่มากัน ทั้งข้าวตัง ทั้งข้าวตัง ทั้งสมศรี ตามแม่มากัน เดินวนกัน ข้าวตัง มาถึงหนูน้อย หนูน้อย หนู <laughs> น้อยยังกลัวอยู่นะคะ ยังกลัวหวาดระแวงอยู่นะ ยังไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นเลยนะคะ เขาคิดว่าเขายังไม่ปลอดภัยมั้ง แววตาน่าสงสารมาก สงสารมากๆเลย สายตาเศร้าหมอง ถ้าแม่เกียงไม่จับมา หรือถ้าเขาไม่เอาไปปล่อยป่า เขาก็คงได้รอเศษอาหารจากชาวบ้านนะคะ เวลาจะกินข้าวเนี่ย เวลาชาวบ้านเขากินข้าวกินอะไรกันเสร็จแล้วก็จะเอาอาหารเศษอาหารเนี่ยสาดทิ้งนะ พวกเขาก็รอคอยเศษอาหารกันนะคะสำหรับแมวจรแถวนี้นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ รอคอยเศษอาหาร จากชาวบ้านถึงจะได้กินนะคะ แต่โชคดีที่น้องมาอยู่ที่นี่ก่อน ไม่ต้องเป็นแบบนั้น ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวไป ไปย้ายกรงไป ไปย้ายกรงนะ ย้ายกรงนะ ไป ย้ายกรงกัน อ่ะ อึ๊บ ย้ายกรง ย้ายกรง ย้ายกรงนะ ไป ไป เจ้าตัวเล็กไป ไป ย้ายกรง <laughs> ตัวเล็กไม่กลัวใครเลย ไม่กลัวใครเลย กินอย่างเดียวเลยค่ะนี้ ย้ายกรงให้ใหม่ลูก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวนะ ดูสิ ที่นอนนุ่มๆ เอากรงแบบนี้มาให้นะคะ เอากรงแบบนี้มาให้ เอาไปกินอาหารเม็ดเหรอลูก กินอาหารเม็ดเหรอ อีกคนนึงกินอาหารเปียก อีกคนนึงจะหนี อีกคนนึงจะหาทางหนี หนีไปไหน หนีไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้นหรอกลูก เอากรงติดพื้นมาให้ อยู่ในกรงกันไปก่อน เดี๋ยวของเล่นมาให้นะ กรงติดพื้นจะเดินสะดวกสบายกว่านะคะ อันนั้นกรงเดิมจะเป็นแบบนั้น กรงนี้ก็มีแต่คุณตาคุณยายหมอซื้อมาให้แหละนะคะ เนี่ย ท่านได้ส่งมาให้ไว้ ก็ได้ดูแลน้องๆกัน แต่ก่อนอยู่กรงโน้นนะคะ นี่เปลี่ยน มาเป็นกรงนี้ อยู่ในนี้นะ มัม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  กินกันอร่อยนี่กินอาหารเม็ดเหรอลูก กินอาหารเม็ด ดีนะเพรีน่าวันยังมีเหลืออยู่นะคะ สี่กุมารกินยังไม่หมด ไปแล้วตรวจสอบเหรอทดสอบเหรอลูกลงมามา มา อะไรนะลืมชื่อลูก นี่สายฝนอันนี้สายลมอันนั้นสายฟ้า <laughs> ลืมชื่อลูก พี่ๆสำรวจกันใหญ่ละพี่ๆสำรวจกรง กินกันซะกินกันซะ กินกันซะนะ นั่นแหละลูก จะได้อิ่มอิ่ม กินอาหารเปียกจะได้อิ่มอิ่มท้อง ไม่ต้องอดทรมานเหมือนแต่ก่อนแล้วลูกเอ้ย แต่ก่อนนี่คงจะคอยรอเมื่อไหร่แม่จะมาเนาะเมื่อไหร่แม่จะมาเนาะอยู่งั้นแหละ ดูนะคะเนี่ยตัวผอมมากไอ้เจ้าตัวเล็กของเราอะ ตัวผอมมากเลย งานแม่ต้องเพิ่มอีกแล้วงานเยอะขึ้นอีกแล้วจากเดิมแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน นี่ก็มาเพิ่มอีกนะคะ ไม่มีทางไปจริงๆไม่มีทางหลีกเลี่ยงจริงๆถ้าแม่เกียงไม่รับมาแม่เกียงก็เป็นคนที่ จิตใจโหดร้ายมากคนหนึ่งเลยแหละรู้ข่าวว่าถูกเอาไปทิ้ง แล้วไม่รับมา แม่เกียงไม่เล่าให้พ่อแม่ฟังก็ได้ พูดถึงว่าน่ะพอรู้ข่าวแล้วก็ต้องเลยปล่อยเลยตามเลยไม่เล่าให้พ่อแม่ฟังดีกว่าเพราะว่าแม่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกใช่ไหมแต่เนี่ยแม่เกียงเลือกที่จะ ไปรับน้องมาเลือกที่จะไปเอาน้องมา ยอมเหนื่อยยอมเหนื่อยมันไม่มีใครไม่เหนื่อยเอาจริง เลี้ยงแมวเป็นร้อยอะเกือบร้อยอะไม่มีใครไม่เหนื่อยหรอกถ้าใครบอกว่าไม่เหนื่อยนี่แม่เกียงไม่เชื่อ มันก็เหนื่อยนะคะคือเวลาพักผ่อนเวลาส่วนตัวเราอะมันไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยนะคะ เอาเวลาให้กับแต่น้องหมาน้องแมวอย่างเดียว ทีนี้ถ้าแม่เกียงเลือกไม่บอกพ่อแม่แม่เกียงก็ไม่ต้องรับน้องๆมาก็ได้แต่ทีนี้แม่เกียงทำใจไม่ลง ทำใจไม่ได้ที่พอรู้ข่าวว่าน้องๆจะต้องถูกเอาไปทิ้ง ถ้าไม่เอามาก็จะต้องเอาไปทิ้งนะอะไรเงี้ย แค่นี้แหละแม่เกียงก็ทำใจไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่า นึกถึงภาพที่พวกเขาเอาไปทิ้งอ่ะต้องไปกอดกันนอนกอดกัน นอนกอดกันอยู่ด้วยกัน ไม่มีจะกินอ่ะดูสิตัวน้อยเดียวนั่นน่ะ ตัวนิดเดียวอ่ะเห็นไหมคะ สายฟ้ากินไปลูกไม่ต้องกลัวแม่สายฟ้ากินไป เนี่ยตัวน้อยเดียวตัวนิดเดียว ทิ้งแล้วจะอยู่ยังไงจะไปอยู่แบบไหน จะไปอยู่ตรงไหน หากินยังไงเก็บแมลงกินก็ได้สักเท่าไหร่เอง เก็บแมลงกินที่บ้านนี้ก็มีเก็บแมลงกินเวลาแมลงเม่าลงอ่ะ มีบางวันแม่เกียงลืมปิดไฟแมลงเม่าลงอ่ะเขาก็เก็บแต่ว่าเขาไม่ได้เก็บกินกันเยอะหรอกแต่ก็มีรอยอ้วกออกมา เนี่ยถ้าพวกนี้เก็บแมลงกินก็ไม่ได้มีคำว่าอ้วนนะคะ ก็จะเป็นแมวผอมๆอย่างเงี้ย เนี่ยมาเหมือนกับเจ้าไผ่ทองเลยนะคะเนี่ย ตัวเล็กเหมือนไผ่ทองเลยตอนนี้ไผ่ทองตัวใหญ่แล้วนะ ตัวใหญ่ตัวอ้วนแล้วนะคะไผ่ทอง เนี่ยมาตัวเล็กเหมือนไผ่ทองเลย ตัวเล็กคล้ายๆกับ ไอ้เจ้าตะวันนะคะเหมือนตะวันตะวันอาจจะเล็กกว่าหน่อยนึง แต่ตะวันในตาเฉอะแฉะมาแต่เจ้าเนี้ยตาไม่ได้เฉอะแฉะ หอมหอมพี่เขาหอมพี่เขา หอมพี่เขา กินซะลูกกินซะ กินซะ โอ้ยมานี่สิมานั่งคุยกันหน่อยมา เรายังไม่นั่งคุยกันเป็นจริงเป็นจังเลยเนี่ย มาไหนดูสิ สายลมมาหาแม่หน่อย มาเร็วๆเดี๋ยวของเล่นมาให้ลูก สายลมเดี๋ยวไปเอาของเล่นก่อนดีกว่า เอาของเล่นให้เขาดีกว่า เอาเล่นของเล่นกัน เล่นของเล่นกัน <laughs> ไม่ต้องขี่คอกันหนี ไม่ต้องขี่คอกันหนี เล่นของเล่นกันจะขี่คอกันหนีทำไมล่ะฮะ ของเล่นก็มีให้เล่นเนี่ย ฮะ จะขี่คอกันหนีทำไม มา สายลมมานำทีมเล่นเลยลูกมาสายลมมาเล่นมา เฮ้ยจะขี่คอกันหนีอยู่นั่นน่ะ จะหนีไปไหนฮะ หนีไปไหนไม่ต้องหนีหรอกอยู่นี่แหละหนีไม่พ้น หนีไงก็หนีไม่พ้น ใครจะอยู่สุขสบายเท่ากับบ้านนี้ฮะ แถวเนี้ยไม่มีใครอยู่สุขสบายเท่ากับพวกหนูหรอกถ้าอยู่ที่เนี่ยลูกเอ้ย ที่นี่สุขสบายมากเลยนะจะบอกให้ <laughs> ไม่ต้องหาทางหนี <laughs> หาทางหนี มองหาทางปีนออกปีนหนีนี่ชั้นบนด้วยนะคะชั้นบนก็มีเขาปีนขึ้นชั้นบนได้ เพราะว่าอันเก่าสูงกว่านี้มันยังปีนได้เลยอันเก่าอ่ะ อันเก่าเขาก็ปีนได้ มา เดี๋ยวประมาณสัก น่าจะกลางๆเดือนหน้าดีกว่าเนาะเอาไปทำวัคซีนนะคะเพราะอายุเขายังไม่ถึงหรอกดูแล้วอายุยังไม่ถึง กลางๆเดือนหน้าก็น่าจะอายุถึง2 เดือน 2 เดือนนี้ถึงจะทำวัคซีนได้นะคะ ตอนนี้ร่างกายของน้องๆก็ปกติแข็งแรงอยู่ไม่ต้องทำอะไรกับเขามาก ไม่ต้องทำอะไรมาก มีทำอย่างเดียวคือหาอาหารมาให้อาหารอร่อยๆมาให้กินเท่านั้น <laughs> มาทางนี้มา เอ้ยได้บ้านใหม่ลูกได้บ้านใหม่แล้วอยู่กันแหละไม่กวนแล้วนะ ไม่กวนแล้วนะ